สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ เจอกันยามบ่ายนะคะ วันนี้ตอนบ่ายนี้นะคะ เราก็ มาเริ่มแกะนะคะ ในส่วนของ ห้องเก็บของค่ะ คุณพ่อกำลังจะ เอาน็อตออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะยกแผ่นนะคะไป ไว้ตรงนู้นค่ะ เรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาอีกแผ่นหนึ่งนะคะออก คุณแม่นะคะ ก็ไล่กวาดขยะนะคะ ทุกคน กวาดเอาไปกองไว้ตรงนู้นแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเคลียร์นะคะ อีกรอบนึงค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เราจะแยกพลาสติกแยก <coughs> พวกพลาสติกพวกสายไฟพวกเหล็กอะไรเงี้ยค่ะ เอาไปขายเนาะอันไหนที่เป็นขยะเราก็จะใส่ถุงดำนะคะ ไปทิ้งที่เทศบาลนะคะ ก็เริ่มสะอาดแล้วนะคะ คุณแม่ก็ไล่กวาดนะคะ เคลียร์ทำความสะอาดแล้วนะคะ เหลือแค่มุมนี้นะคะ เดี๋ยวรื้อห้องเก็บของตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มาเริ่มเคลียร์ขยะมุมนี้ค่ะ มากองเอาไว้เนาะ เนี่ยค่ะ ต้องเคลียร์เป็นอย่างๆนะคะ ทุกคน ไปดูผู้ช่วยกับคุณพ่อนะคะ
ปูน ไว้
เรียบร้อย นี่ก็โล่งแล้วนะคะ เหลือแต่โครงเหล็กนะคะ เดี๋ยวเราก็จะคุณพ่อกับผู้ช่วยก็จะช่วยกันแกะโครงเหล็กออกค่ะ กำลังยืนเล็งกันอยู่นะคะ ว่าจะใช้ค้อนหรือว่าใช้อะไรดี งัดออก งงอะไรตั้มหาอะไร
ค้อน
หาค้อน
อุปกรณ์เรามีไหนหมดทั้งค้อนทั้งอะไรเนี่ย
ค้อน
คุณพ่อนะคะจะใช้พลังนะคะ
โชว์พลัง
ดึงนะคะเหล็กออกนะคะ ดีนะคะมีน้ำมันนวด บัวสวรรค์นะคะท่านผู้ชม
มันหน่อยตรงนี้
ถ้าไม่มีน้ำมันนวดบัวสวรรค์นะคะแย่เลยนะคะทำงานแบบนี้
นะ มันติดนิดเดียวนะ
ปวดตรงไหนก็ทาตรงนั้นนะคะน้ำมันนวดบัวสวรรค์นะคะเป็นแผลตรงไหนก็ทาตรงนั้นค่ะ
ไม่ใช่ไม่ติดตรงนี้
ชะงักดีนักแลนะคะใครสนใจก็ทักมาได้ค่ะ @747FCGRR นะคะน้ำมันนวดนะคะใช้ดีบอก เรียบร้อยท่านผู้ชมออกแล้วจ้า
จับไว้ก่อน
ไม่ไหวนะ
ระวัง ระวังค่อยๆ
เสร็จแล้วนะคะก็เอามาวางตรงนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวคุณพ่อเขาจะใช้ค้อนนะคะเคาะออกค่ะทุกคน แยกชิ้นส่วนนะคะ
เอาไง วางยาหรอ
โอเคท่านผู้ชมนะคะเราก็จะเอาไปวาง
งั้น
ที่อื่นก่อนนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้แก๊สตัดค่ะ ค้อนมันเคาะออกไม่ได้นะคะ
มาไปแล้ว อีก
เดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงนี้ชั่วคราวก่อนนะคะ นี่ อ่ะ เราก็ไม่ต้อง จะเอาไหมวิทยุอ่ะ
เก็บไว้ก่อน
เอาไหม
เอาอยู่ ไว้ในถุงโบราณ
จะไปฟัง
ยิงแม็กเลย
ของจริงนะ มัน
โอเค พอละ ไปไหน
ขายไปแล้วเนี่ย ตอนนี้เหลือ3 อัน
ทำไมอันนี้ไม่เอาไปขายล่ะ
ขายไปแล้ว
ไม่มีใครซื้อเหรอ
อืม ขายไปแล้ว เห็นแต่คน
เห็นแต่คนเห็นพี่ไหม
เห็น
แมวแมวเธออย่ามาเหยียบนะ
ขี้แมว แมวให้จะข้าวออกมา
ลองเปิดไฟดูสิ ให้ผู้ช่วยต้องเปิดไฟนะคะเช็คไฟว่ายังมีไฟอยู่ไหม โอ้ย มืดตั้งนานต้องพี่ก็นึกว่าเธอตัดไฟ สรุปแล้วไฟยังไม่ได้ตัดนะคะ ตัดแค่ โคมไฟแค่นี้เองค่ะ2 อันนะคะนอกนั้นยังไม่ได้ตัด โอ้มืดตั้งนานต้องเอ๋ย เธอก็ไม่บอกเนาะ
มาถาม
กลัวไฟดูดไงทุกคนไม่มีใครกล้าเปิดนะแต่นี่คือคุณแม่กำลังจะทำความสะอาดนะคะเก็บพวกเศษ
เสร็จแล้ว
พวกนี้ค่ะ กวาดกวาดนะคะแล้วก็เอามากองไว้เป็นที่เป็นทางแบบนี้ค่ะ จะได้เอาไปทิ้งทีเดียวเนาะ ก็แบ่งหน้าที่กันคุณพ่อกับผู้ช่วยเขากำลัง รื้อนะคะไอตัวอิฐแดงตรงนั้นค่ะแล้วก็กระจกตรงนั้นค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณแม่เก็บต่อกันนะคะทุกคนตอนนี้ผู้ช่วยเขาเปิดไฟให้แล้วนะคะ สว่างจ้าเลย โอเคต้องไปเลยเธอไปช่วยไอ้เสียมเลยเดี๋ยวพี่เคลียร์เองตรงนี้ นี่ค่ะมันจะมีเศษ พวกนี้นะคะเดี๋ยวต้องค่อยๆหยิบค่ะ เศษใหญ่ๆเนาะเศษใหญ่ๆมันกวาดไปไม่ได้ค่ะต้องหยิบ เล็กๆนี่เราสามารถเอาไม้กวาดดัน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 นะคะไปกองได้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ยังไม่เสร็จนะคะอีกหลายวันนู่นนะคะกว่าจะเรียบร้อย กว่าจะเป็นอย่างๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ตอนแรกตรงนี้มันจะเป็นห้องนะคะ แต่ว่าตอนนี้รื้อหมดแล้วค่ะ ผู้ช่วยต้องกำลังงัดเหล็กนะคะ อิฐแดงนี่ก็จะเอาออกนะคะทุกคน อย่างที่บอกนะคะให้มันโล่งหมดเลย โครงเหล็กตรงนี้นะคะก็เหมือนกันค่ะจะเอาออก พอเปิดไฟนะคะสว่างเลยค่ะ เห็นไหม เหลือแค่ทำความสะอาดนะคะแล้วก็ เก็บนะคะระเบียบเล็กน้อยนะคะแล้วก็ในส่วนของกระจกด้านหน้านะคะก็จะเอาออกค่ะเหลือแค่ประตูด้านหน้านะคะที่เป็นบานพับนะคะกระจกเอาออกค่ะ เนาะให้มันเป็น สัดส่วนนะคะ ขยะเยอะมากเลยค่ะทุกคนนี่ เดี๋ยวต้องเคลียร์นะคะเอารถ พ่วงนะคะมาใส่แล้วก็เอาไปทิ้งเทศบาลนะคะ ชิ้นใหญ่มันกวาดไม่ได้มันต้องเก็บ น้องปฏิจจชมูบาทโอ้ขอบคุณนะคะที่อยู่เฝ้าบ้านให้นะคะ นี่ถ้าลูกไม่มีลูกนะหนูเต็มบ้านแน่นอนนะเมื่อกี้เจอรังหนูนะคะมีลูกตั้ง 5-6 ตัวเนี่ย แต่ว่าแม่มันวิ่งหนีไปก่อนนะคะเหลือแต่ลูกมัน โอเคค่ะท่านผู้ชมนะคะตอนนี้ก็ได้เวลาเลิกงานแล้วนะคะหลังจากที่เราลุยงานกันมา ตั้งแต่เช้าค่ะคือจะบอกไว้เลยว่ากินข้าวก็รีบกินนะคะกินเสร็จก็รีบทำนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้วประมาณหนึ่งค่ะแต่ว่าไม่ได้เสร็จแบบ 100% นะคะ เนี่ยขยะนะคะในส่วนของตรงนี้นะคะคุณแม่ก็เก็บกวาดจนเกลี้ยงเกลาหมดแล้วนะคะ แล้วก็เอาไปกองไว้ตรงนู้นนะคะเห็นไหม นี่นะคะ โอ้โหทุกคนตัวคุณแม่นะแบบมีแต่ขี้ฝุ่นอะบอกเลยนะคะทั้งตัวนะคะ นี่เห็นไหมคะ โล่งเลยสะอาดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะแกะกระจกตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนพรุ่งนี้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เคลียร์ขยะหมดแล้วนะคะแต่นี่คือยังไม่ขยะนะคะพื้นตรงนี้นะคะเราต้องขัดนะต้องฉีดน้ำนะคะขัดเอาแปรงนะคะแบบมาขัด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 นะคะทำความสะอาดใยแมงมุมใยแมงมุมใดๆนะคะเราก็ต้องปัดนะคะลงให้หมดเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรารื้อหรือว่าเราทำอะไรเสร็จแล้วนะคะพื้นนี่คือเดี๋ยวเราจะขัดนะคะ เนาะ นี่ พร้อมให้เช่านะคะ ต้องเธอมาปิดไฟเลยเดี๋ยวจะเลิกงานแล้ว ต้องมาปิดไฟเลย ให้ผู้ช่วยต้องมาปิดไฟนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อค่ะทุกคน เนี่ยพรุ่งนี้จะมาเอาอิฐลงนะคะมาลื้ออิฐตัวนี้ค่ะเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วทุกคนเหนื่อยทุกคนเหนื่อยกันมากต้องเอาไว้ต่อพรุ่งนี้ ปิดเลยเธอ ได้เวลาเลิกงานละ อยากกลับบ้านไหม ปิดเลย ปิดไฟกันนะคะ เหนื่อย ทุกคนโอเค ปิดให้หมดเลยจ้ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านที่คุณแม่แบบรักมากๆนะคะเป็นบ้านหลังแรกนะคะในชีวิตนะคะ ก็มี <coughs> แต่ก่อนก็หอบลูกหอบเต้านะคะ จากแต่ก่อนพเนจรนะคะ ก็มาอยู่ตรงนี้ค่ะ ทุกคน แล้วเสร็จปุ๊บจนวันหนึ่งลูกก็เป็นหนุ่มเป็นสาวก็ออกจากบ้านไปนะคะ ก็ไปใช้ชีวิตเนาะ บ้านหลังนี้ก็เลยไม่มีใครอยู่นะคะ ก็เลยแบบต้องให้แบบคนมาเช่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้แบบผ่อนธนาคารด้วยจะได้แบบไม่เป็นภาระอะไรหลายอย่างด้วยเนาะทุกคน แล้วก็ยังเก็บไว้เป็นความทรงจำด้วยอะไรเงี้ยค่ะ วันหนึ่งเกิดลูกเขาตั้งตัวได้นะคะเขาอาจจะ มาปลดหนี้ปลดสินอะไรก็ว่าไปเนาะทุกคน แต่ตอนนี้เราก็คือต้องให้เช่านะคะ เผื่อใครจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรใดๆเนาะ โอเค ดูดิคุณแม่ต้องใส่หมวกอาบน้ำมาเนี่ย เพราะไม่งั้นนะเมื่อวานเพิ่งสระผมอะถ้าไม่ใส่หมวกอาบน้ำมาทำนะมาทำงานนะคือผมคุณแม่นะมันจะเต็มไปด้วยขี้ฝุ่น มาปิดคลิปเร็ว พ่อผู้ช่วยเร็วๆเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันนะ ทุกคนเห็นไหมพอรื้อตรงนี้เสร็จใช่ไหมมันโล่งหมดเลยนี่ คุณพ่อก็หมดแรงนะคะ นั่งอยู่ตรงนู้น มาต้อง มาปิดคลิปเลยพ่อมา
ก็หมดแล้ว
<laughs> ดูสภาพ
สภาพแต่ละคน
แต่ละคนอ่ะต้องให้ต้องไปอ่ะต้องไปเป็นคนปิดเร็ว
ต้องปิดคลิปเลย
ปิดยังไงสวัสดีครับ
ๆยังไงพรุ่งนี้มาอะไร
พรุ่งนี้จะมาทำงานต่อนะครับ
พรุ่งนี้เธอเดี๋ยวเธอเอากุญแจไปนะ
ครับ
แล้วเธอก็เข้าบ้านเลยแล้วก็
มาเข้าบ้าน
พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าทำอะไร
รู้หมดแล้วครับ
โอเคนะพรุ่งนี้คุณแม่นะคะ ต้องไปเชียงใหม่ก่อนไปทำงานก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็จะได้มีตังค์มาจ่ายค่าแรงต้องนะติดต้องไว้กี่บาทละกี่วันละ
เยอะอยู่
โอ้ยท่านผู้ชม เนี่ยผู้ช่วยบอกว่าติดตังไว้เยอะอยู่ แต่วันนี้เดี๋ยวพี่จะใช้แล้วนะหรือว่าจะเอาพรุ่งนี้ดี
ครับ
พรุ่งนี้ก็ได้
พรุ่งนี้ก็ได้
โอเคนะทุกคน
ลงหนี้ไปเลย
เนี่ยสรุปแล้วนะคุณแม่ต้องติดตังผู้ช่วยต้องนะคะ อีกหนึ่งวันค่ะนะพรุ่งนี้ก็ต้องไปหาเงินก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอามาจ่ายนะคะ เอาดอกไหม
ตัวประกันนอนอยู่เนี่ย
เอาดอกไหม พ่อมีอะไรเพิ่มเติมไหมพ่อ
ครับ ก็พรุ่งนี้มาทำต่อครับ
โอเคต้อง bye bye เร็ว
บ๊ายบา
bye bye ทุกคนเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ย
สวัสดีค่ะทุกคนรักทุกคนนะดูแลตัวเองด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
bye bye รถเสียงดังมากโห